จะติดคุกตายเสียได้ลูกเต้าห่วงลูกหลานเรารุ่นหลัง คนก็เดินทางผิดเศรษฐกิจก็พัง มนาบนกลวังแหวกวาย สิ่งที่วิตกโรคเสพติด ยิ่งกว่าเศรษฐกิจตกต่ำทุกข์ทุกยอมยาอย่ามาเหยียบย่ำสังคมเขาก็ละซ้ำละสาย ยาบ้าแทรกแซง ไปทุกแรงมั่วสุมทุกทุกอาชีพและทุกกลุ่มนักศึกษา หาเสื่อมเสียประวัติถึงพระในวัดในวา บางองค์ยังมียาบ้าไปถวาย ถ้ารักนายหลวงเอาห่วงลูกหลานช่วยกันต่อต้านยาเสพติด ยาบ้าเป็นภัยอาศัยยาพิษ มันรุนแรงแพลงอลิโหดร้าย อาสิบล้อขับแข่งและแซงเทียน ชนรถนักเรียนเรียราด เด็กเล็กผู้ใหญ่ตายก็รวมญาติเลือดกองเกลื่อนกราดเกยกาย บางฆ่าตัวตายและบางขายตัวเห็นหามีก็อยู่ทั่วทุกที่ หาโดดตึกโดดต้นไม้โดดยอดเสาไฟยังมีและถ้าตายอย่างนี้มักง่าย และบางคนน่ากลัว ฆ่าตัวประกัน เสียวใจใจสั่นควันเสียง โอ้ยบางคนบ้ามา ฆ่าลูกเมีย เห็นแล้วละเหี่ยใจหาย เดรนิวถ่ายรัฐและโทรทัศน์ก็เราที่เชียงใหม่ลูกเมายามา เมามามากๆฮะลูกก็อยากเป็นหมา มันปล้ำแม่แก้ผ้าไอ้ลูกชิบหาย โถแม่เลี้ยงมาลูกใจมาโสมมฮะลูกคิดแล้วจะมาข่มขืนแม่ ละมาแม่ไม่ยอมไอ้ลูกก็ซ้อมย่ำแย่ฮะแม่ก็ไม่ให้ยอมแบเบี่ยงบาย แม่ไหว้กี่ครั้ง ลูกไม่ฟังคำขอคว้ามีดฟันคอแม่ขาด ชีพแม่ตัดสาย เลือดไหลสาดตายอย่างนา ละนาดแนงนาย ผมไปเล่นที่รำนารายณ์และที่ท้ายตลาด ไปเล่นฮลำนารายณ์และที่ท้ายตลาดเรื่องนี้ก็อนาถละพี่น้อง ไปเห็นเรื่องอัปยศละนาสยดสยองมาหาฟังให้แหวงให้จะมาร้องและขยาย เห็นเรื่องอัปยศฮลาสยดสยองฟังไอ้แหวงให้จะมาร้องและขยาย ไอ้ลูกหงุดหงิดอาเสพติดงอมแงมแล้วมันเชื่อวายแหลมวายรุ่น มีไอ้ลูกหงุดหงิด อาเสพติดงอมแงมแล้วมันเชื่อ วายแหลมวายรุ่น ไอ้แหลมคนนี้เป็นลูกตามีไอ้นุ่นอาสูบมาเป็นจุนแจกจ่าย มันสูบเลือดสูบเนื้อแม่จนเหลือขนาดแม่เลยเป็นอัมพาตลมพับ และครอบครัวขาดสนเริ่มจนทรัพย์ให้อยู่กันอย่างรักกระสับกระส่าย ขอเงินแม่ไม่มีตบตีแม่ ทั้งที่แม่นอนแผ่เป็นอัมพาต ใช้ตีนประเคนเค้นคอแทบขาดมันนำความหชั่วชาติออกมาใช้ แล้วตามีมาเห็น พ่อเลยเพ่นเข้ามาห้าม แล้วตามีมาเห็นพ่อก็เพ่นเข้าไปห้ามบอกไอ้แหลมมึงอย่าทำคอที่ ไอ้แหลมตามัวเอาขวดตีหัวตามีเขาโดนลูกอย่างนี้พอก็ไง อะไรไอ้ลูกทรพี อาตีหัวพ่อเอาขวดแตกแทงคอเกือบขาด ตกเป็นทาสยาบามันพาวบาท อาฆ่าพ่อผิดพลาดแพ้พ่าย อะไรช่างร้ายเมตตา ยาเสพติดนั่นพ่อแม่ มันยังคิดอาเข็นฆ่า มากลัวยาเบื่อแต่คนไปเชื่อยาบ้าให้เลิกเสพเลิกค้าเลิกขาย ยาบ้ายาอีติดคุกไม่มีวันออกถ้าไม่เชื่อผมบอกลำบาก โอ้ยตำรวจเยี่ยมยอดรอดยาก รับโทษหนักมากกฎหมาย ดูแต่บางหลอนยังเดือดร้อนตำรวจละผู้หมู่ละผู้หมวดละเสียหมด ยศเล็กยศใหญ่ละเสียดายยศ หลายคนละถูกปลดถูกย้าย เขาว่าคนเสพติดอานันชีวิตถึงตายแต่ทว่าคนขายติดคุก เสียเงินเสียทองเข้ามาเป็นของไม่ถูกเดี๋ยวจะต้องรับทุกข์ตอนท้าย เห็นมาทุกราย ขายมาร่ำรวย ถ้าถูกจับแล้วก็สวยทุกราย ครับ ช่วยกันต่อต้านยาเสพติด